ท่านผู้ชมคะมาติดตามเรื่องของซาเล้งนะคะและร้านรับซื้อของเก่า พวกเขานั้นมีความสำคัญ เพราะว่าเป็นผู้ที่สร้างให้มีเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็ลดขยะในประเทศเรา ล่าสุดกลุ่มพันธมิตรนะคะได้จับมือกันเพื่อที่จะยกระดับซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า แต่ว่าเขาจะยกระดับอย่างไรมาติดตามกันค่ะ โดยโครงการความร่วมมือภาครัฐภาคธุรกิจและภาคประชาสังคมนะคะเพื่อจัดการกับพลาสติกและขยะอย่างยั่งยืนหรือว่า พี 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 พลาสติก ภายใต้การนำขององค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที บี ซี เอส ดี ร่วมกับกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และองค์กรภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วน ที่เป็นผู้นำด้านการกำหนดนโยบายและกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดการพลาสติกของประเทศไทย และสมาคมซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า ได้มีการเปิดตัวโครงการยกระดับมาตรฐานซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่าค่ะ โดยนางพรณีกองอมรพินโยหัวหน้าคณะทำงานฝ่ายสื่อสาร พี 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 พลาสติก ได้กล่าวถึงโครงการนี้นะคะว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า จะมีการผลักดันให้เกิดองคาพยพของเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างแท้จริง จำเป็นต้องมีการสื่อสารที่เข้มแข็งในทุกระดับเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน แล้วก็สามารถขับเคลื่อนงานไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ เพื่อให้เกิดการจัดการขยะอย่างยั่งยืนตามหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือว่า Circular Economy โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระบบฐานข้อมูล และการลงทะเบียนซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่าที่เชื่อมโยงกันในระดับประเทศ แล้วก็จะมีการอบรมให้ความรู้กับซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่าให้ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เพื่อนำวัสดุรีไซเคิลคุณภาพดี กลับเข้ามาสู่กระบวนการผลิต เดี๋ยวไปฟังหัวหน้าคณะฝ่ายสื่อสารค่ะ
ก็คือในเรื่องของโครงการยกระดับซาเล้งเนี่ยจะเป็นโครงการที่เราเปิดโอกาสให้ซาเล้งเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลการคัดแยกวัสดุต่างๆ เพราะปกติแล้วเนี่ยซาเล้งเขาจะไม่ทราบว่าวัสดุไหนมีมูลค่าแบบไหนอย่างไร เขาจะทราบแต่เฉพาะที่มันมีอยู่แล้วในตลาด แต่จริงๆแล้วเนี่ยวัสดุแต่ละประเภทเนี่ยสามารถเข้าสู่การรีไซเคิลได้ แล้วก็มีผู้รับอยู่ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดของการพัฒนาหลักสูตรว่า หนึ่ง มีวัสดุอะไรบ้างที่มีมูลค่า แล้วก็เข้าสู่ตลาดได้อย่างไร อันที่สองที่สำคัญก็คือการบริหารจัดการรายได้ ว่าเขาจะต้องบริหารจัดการรายได้ได้อย่างไรบ้าง อันที่สามก็คือทำอย่างไรให้เขาสามารถเข้าไปได้แล้วปลอดภัย การเข้าไปเก็บ การเข้าไปจัดการงานตรงด้านของการจัดเก็บอย่างเงี้ยทำยังไงให้ตัวเองปลอดภัย ยกระดับเขาให้มีมาตรฐาน ปัจจุบันเนี่ยซาเล้งไม่สามารถเข้าหมู่บ้านได้ ซาเล้งไม่สามารถเข้าในบางพื้นที่ได้ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เข้าสู่โครงการนี้ค่ะเราจะพยายามทำให้มีมาตรฐาน แล้วก็มีระบบลงทะเบียนที่ช่วยเขาเอง ให้สามารถเข้าถึง เข้าถึงอย่างเช่น เข้าถึงโครงการหมู่บ้านที่ไม่เคยเข้าไปได้มาก่อน เพื่อที่จะให้ได้วัสดุที่มีคุณภาพมากขึ้น
ทางด้านนางสาวปริยาพรสุวรรณเกต อธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะคะ ก็ได้พูดถึงมลพิษจากพลาสติกว่าเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ปัจจุบันโลกกำลังให้ความสำคัญ รองจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การสหประชาชาติกำลังจัดให้มีอนุสัญญามลพิษพลาสติกขึ้นค่ะ และอาจจะมีผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมผู้ผลิตพลาสติก ที่จะต้องมีการผลิตพลาสติกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมผู้จำหน่ายก็จะต้องเริ่มมีการจำกัดนะคะ หรือว่าควบคุมการแจกจ่ายบรรจุภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว รวมทั้งผู้เก็บรวบรวมขยะที่จะต้องนำกลับคืนขยะรีไซเคิลทุกประเภท เพื่อนำเข้าสู่ระบบรีไซเคิลตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนต่อไปค่ะ